เมษายน 2568 ในวันนี้ผมพร้อมด้วยทีมงานลานจอดรถ ตลาดใหม่สำโรง ทีมงานของตลาดกลางค้าส่งสำโรงนะครับ มาอยู่ที่ริมคลองสำโรงนะครับ ด้วยกรณีเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 นะครับ ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวจากจุดรอยเลื่อนสกายที่ประเทศเมียนมาด้วยความลึกถึง 10 กิโลเมตรนะครับ ส่งผลกระทบถึงประเทศไทยและจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับ หลังเกิดเหตุแล้วทางห้างอิมพีเรียลเวิลด์นะครับ ได้จัดวิศวกรผู้ชำนาญการผู้เชี่ยวชาญนะครับ มาทำการสำรวจอาคารสูงนะครับ ผลการสำรวจตรวจสอบปรากฏว่าอาคารสูงของห้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงของโจนาธานอพาร์ตเมนต์นะครับ ของตลาดสดทั้งหลายนะครับ ไม่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ ในวันนี้นะครับ ทางทีมงานลานจอดรถ และตลาดกลางค้าส่งสำโรงนะครับ ก็ได้มาร่วมกันสำรวจตรวจสอบที่บริเวณริมคลองสำโรงแห่งนี้นะครับ ซึ่งคลองสำโรงแห่งนี้นะครับ เรามีกำแพงนะครับเนี่ยกำแพงกั้นน้ำจากคลองที่จะเอ่อล้นเข้ามาท่วมในตลาดสำโรงของเรานะครับ โดยในทุกปีในช่วงน้ำทะเลหนุนนั้น ก็จะทำให้คลองสำโรงนั้นมีน้ำเอ่อล้นขึ้นมา แล้วก็เข้าท่วมตลาดสำโรงเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในช่วง 3-4 ปีนี้นะครับ เราก็แก้ไขปัญหานะด้วยการก่อกำแพงนะครับ เดิมกำแพงมาอยู่แค่นี้นะฮะเดิมกำแพงอยู่แค่นี้ เราก็ก่อสูงขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยเพื่อป้องกันน้ำมันเอ่อล้นเข้ามา เนื่องจากในทุกปีเนี่ยน้ำจะเอ่อล้นสูงขึ้นเป็นลำดับนะฮะจนเมื่อปีที่แล้วก็สูงขึ้นมากในระดับเนี้ยสามารถป้องกันได้แล้ว เราก็ก่อตลอดแนวเห็นไหมครับ ก่อตลอดแนวนะครับ ก็ทำให้น้ำเนี่ยไม่เอ่อล้นเข้ามา คงมีเหลือแต่น้ำที่มันจะผุดเข้ามาตามพื้น ตามรอยรั่วทั้งหลายที่มันแตกร้าวนะครับ ซึ่งน้ำต่างๆเหล่านี้นะครับ ทางเราก็แก้ไขปัญหาด้วยการจัดเป็นร่องระบายน้ำไปสู่ท่อระบายน้ำไปลงข้างกองเก็บขยะนะครับ แล้วก็ไปโค้งตัว S จากโค้งตัว S เสร็จก็ผ่านท้ายตลาดกลางสำโรงแล้วก็ผ่านลานจอดรถโดยสารนะครับ ผ่านหน้าอาคารพาณิชย์ ไปลงท่อระบายน้ำใหญ่ที่ถนนสุขุมวิทนะครับ ก็แก้ไขปัญหาได้ในหลายปีที่ผ่านมานะครับ แต่ลักษณะเห็นไหมครับว่า ลักษณะของกำแพงเนี่ย มันเก่าชำรุดทรุดโทรมพร้อมที่จะ ทำการพังได้ทุกชั่วขณะนะครับเราก็ลุ้นเราก็แก้ไขปัญหามาโดยตลอดทุกปีนะครับเราก็หวั่นเกรงว่ามันจะพังเมื่อไหร่มันเอียงเข้าไปมากเห็นไหมครับมันเอียงมากเลยนะครับแล้วมันเก่ามากโดยเฉพาะด้านนู้นน่ะเก่ามากๆเลยนะครับ แต่พอมาเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้ เราเกรงว่า มันจะเกิดผลกระทบเนื่องจากโครงสร้างการเคลื่อนของแผ่นดินเนี่ย ของพื้นดินของคานข้างล่างเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอย่างไรนะครับในวันนี้ทางลานจอดรถโดยสารและก็ตลาดกลางค้าส่งสำโรง เราก็มาร่วมทำการสำรวจตรวจสอบกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าของเราได้รับผลกระทบหรือไม่อย่างไรนะครับโดย เราไปดูจาก ที่ติดกับถนนรถรางเก่าก่อนนะครับ นี่แหละครับ ช่วงนี้จะเป็นทางยาวมากนะครับ ทางยาวประมาณสัก เกือบประมาณ200 เมตรได้ นี่ก็คือบ้านเรือนประชาชน บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ท้ายลานจอดรถ PPK นะครับในจุดนี้ ก็เป็นสะพานข้ามคลองสำโรงจุดถนนรถรางเก่า นะครับโดย กำแพงที่เรากั้นเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่จุดนี้จุดที่ติด กับคอสะพาน จุดนี้นะครับจุดนี้มานะครับ จุดแรกที่เราเห็นอย่างชัดเจนคือจุดนี้ เห็นไหมครับที่ปีที่แล้ว เราได้เทปูนนะทำแบบเทปูนไว้หากดูทางด้านนี้จะเห็นชัดเจน ลองมาดูจากด้านนี้นี่ เห็นไหมครับ จุดด้านนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนเนี่ย มันเป็นรอยแยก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  รอยแยกหมดตรงนี้นะฮะถ้าหากว่าโดนแรงน้ำที่มันขึ้น มันก็จะทำให้พังหรือน้ำไหลทะลักออกมาได้เข้ามาได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ดูไป ดูทั่วๆไปนะครับทางกายภาพที่เราสามารถมองเห็นได้เท่านั้น นะครับเพราะว่าในคานด้านล่างเนี่ยเราไม่สามารถจะลงไปสำรวจตรวจสอบได้ ดูในจุดที่สอง ในจุดนี้นะเห็นภาพอย่างชัดเจนนะฮะปกติมันจะเท่ากันตรงนี้เห็นไหม มันจะเท่ากันประมาณสัก1 นิ้วนิ้วเศษๆเนี่ยที่มันแคกลงไปแสดงในจุดเนี้ยคานมัน ยุบลง นะครับนี่เห็นไหมฮะที่เราเทนั่นไว้เนี่ยเป็นรอยแยกแล้วด้านนอกก็เช่นเดียวกันนะครับในคลองดูในคลองนะครับ ในคลองก็เห็นอย่างชัดเจนนะฮะว่าจุดที่สองนั้นเกิดรอยแยก นะครับ ในจุดต่อไปนะครับในจุดที่สามเนี่ย ก็คือในจุดที่ เราก่อกำแพง ขึ้นมานะฮะนี่รอยแตกหมดเลยนะฮะแตกร้าวหมดเลย อย่างนี้เอาน้ำไม่อยู่แน่นอน นี่ครับนี่อ่ะ เนี่ยเห็นไหมนี่ทั้งหมดเลย นะครับนี่ แตกยาวมาเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ นี่คอกแคกคอกแคกคอกแคก คอกแคกคอกแคกคอกแคกเห็นไหมฮะแล้วแตกลงมาแตกลงมาแตกลงมา มาถึงกำแพงเก่า กำแพงเก่ามันร้าวไป มันร้าวไปแล้วก็แตกเห็นไหมครับ แตกแตกแตกหมดเลยนะฮะแตกหมดเลย นะครับแตกหมดนะครับ นี่แตกหมด นะครับในจุดเนี้ยเป็นจุด ที่น้ำมาเข้าได้เยอะโดยปกติเนี่ยถ้ามันแตกลักษณะอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดผลกระทบ และสิ่งที่เรากลัวก็คือ มันจะพังไปมันจะพังไปในส่วนนี้เราสามารถที่จะเดินได้นะครับแต่คราวนี้ไอ้หลังห้องเก็บของที่เราพูดรายงานอยู่บ่อยๆก็คือหลังห้องเก็บของเนี่ยมันจะเป็นต้นไทรมันจะเป็นขยะนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะมีผลกระทบอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจุดนี้ไม่มี จุดนี้มีแต่ด้านล่างเนี่ยด้านล่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะคำนวณได้ว่ามันจะมีหรือไม่เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงต่ำสุดของริมคลองนะครับโอ้โหลื่น ลื่นมาก แล้วโดยเฉพาะช่วงนี้ สิ่งที่เรากลัวก็คือต้นไทร รากต้นไทรเห็นไหมครับ เนี่ยตัวเนี้ย ตัวที่จะทะลวง ทำให้กำแพงของเราเนี่ย นะทำให้น้ำซึมเข้ามาได้ ในช่วงนี้เห็นไหมครับเนี่ย มันลำบากมากนะครับในช่วงนี้ เนี่ยแล้วก็กำแพงก็เอ็น เห็นไหมครับมันเอ็น ในช่วงนี้ระยะยาวพอสมควร ที่เราไม่สามารถเข้ามาสำรวจตรวจสอบได้ตลอดเวลานอกจากเกิดปัญหาเท่านั้นเองเห็นไหมครับ สังเกต คลองช่วงนี้เอียงไปมากเลย มันพร้อมจะล้มอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมพร้อมจะล้มอยู่แล้ว มันเอียงมาก นะครับเรามาดูสิครับ จุดที่ใหญ่ที่สุด อีกจุดหนึ่งและเป็นจุดที่น่าจะมีปัญหาก็คือจุดนี้ จุดนี้ครับ นี่สิ่งที่เราก่อไว้เนี่ยคอกแคกคอกแคกคอกแคกแล้วมันผ่าลงไปนี่ครับผ่าลงไหม ผ่าลงไปข้างใต้ จุดนี้เรากลัวว่า ไอ้คานของเราเนี่ย ซึ่งอยู่ด้านล่างเนี่ย มันจะทรุดลงไปแล้ว มันจะทรุดลงไปแล้วตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว นะครับ แล้วก็ในส่วน ทางด้านนี้ มันเป็นกองขยะซึ่งเราไม่สามารถเปิดดูได้ นะครับ นี่ก็คือสภาพโดยรวม ตรงนี้เนี่ย ความน่ากลัวก็คือกำแพงปกติมานี่เห็นไหมครับ แทนที่มันจะมานี่ กลับมันไปนี่ ไปนี่ก็คือ มันพร้อมจะล้มได้ตลอด เนี่ยเราไม่กล้าใช้ความรุนแรง นะครับเราพังแรงๆเนี่ยอาจจะล้มคลืนลงไปเลย มันพร้อมที่จะล้มนะครับ ในจุดนี้มันเป็นแบบนี้ นะครับเนี่ยโดยสภาพทั่วไปเนี่ย ประมาณ 4-5 จุดที่เกิดผลกระทบ ต่อแผ่นดินไหวในครั้งนี้ นะครับเดี๋ยวไปดูนะว่าเราจะแก้ไขปัญหากันอย่างไรนะครับ ที่เราจะแก้ไขก็คือ หลังจากนี้เราก็จะเอาช่าง โดยเฉพาะช่างปูนนี้ เข้ามาทำการก่อ ในจุดที่มันพัง อย่างเช่นในสุดจุดที่เราก่อเสริมเนี่ย เราก็จะพังออกแล้วก่อใหม่ ในจุดที่มันแตกร้าว เราก็จะเทเสริม นะเทเสริมเข้าไปเพื่ออุดรอยร้าวต่างๆเหล่านั้น ในส่วนไหนที่เป็นกายภาพ ที่เราสามารถมองเห็นได้นะครับ เราก็จะดำเนินการในทันทีก่อนที่น้ำทะเลจะหนุน ก่อนที่จะมีน้ำจำนวนมากนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะดูในช่วงที่น้ำในคลองมันสูงขึ้น ว่า น้ำจะไหลทะลักเข้ามาในจุดไหนบ้าง ซึ่งจากนี้เป็นต้นไปเราจะต้องเฝ้า ดูการเปลี่ยนแปลงว่าจะมีการไหลเข้ามาอย่างไร นะครับ ถ้าหากว่า โครงสร้างด้านล่าง มันไม่ทรุดมากจนเกินไป โดยเฉพาะคานทั้งหลาย หากมันไม่ทรุดลงไปนะครับ ก็เชื่อแน่ว่าเราจะแก้ไขปัญหาได้ แต่ถ้าหากว่าคานด้านล่างมันทรุดลงไป แล้วน้ำไหลเข้ามาผุดขึ้นมา ตรงนั้นเรายากที่จะทำการแก้ไข คงจะต้องให้ทางวิศวกรเข้ามาช่วยกำกับดูแลว่าเราจะแก้ไขกันอย่างไร หรือจะประสานหน่วยงานของรัฐ ก็คือเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ เข้ามาดูแก้ไขในเบื้องต้น ก่อนที่น้ำ จะหนุนขึ้นมาสูงนะครับ ซึ่งในปีนี้ นะครับด้วยสภาพความเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศนะครับ ในขณะนี้ มวลอากาศเย็น ยัง มาจากประเทศจีนนะครับ ยังมาจากประเทศจีนมาปะทะกับอากาศร้อนในประเทศไทย ก็ทำให้เกิดพายุฤดูร้อน โดยเฉพาะในเดือนเมษายนเขาบอกว่าทั้งเดือนจะมีฝนตกและตกสะสม หากต้นปีฝนตกสะสมมาก ปลายปีฝนตกเยอะ มันจะคล้ายกับปี 54 ก็คือเกิดภาวะน้ำท่วมนะครับ เราก็เลยต้องแก้ในจุดนี้เสียก่อนนะครับ ก่อนที่น้ำจะมาแล้วเราจะแก้ไขไม่ได้ นะครับ ทางตลาดกลางค้าส่งสำโรง ทางลานจอดรถตลาดใหม่สำโรงลานจอดรถโดยสารนะครับ เราจะมาร่วมสำรวจตรวจสอบเฝ้าระวัง และดำเนินแก้ไขในเบื้องต้นต่อไป นะครับ จึงขออนุญาตนำเรียนมาเพื่อทราบครับ
ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับชูวิดูวิดูวิดูชูวับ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 ชูวิดูวิดูวิดูวิใครก็เคยเพ้อรำพันนะฉันรักเธอ สุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเปรียบรักเราเล่นนะเป็น รักรอง อีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ใครรักเธอมันโอ้ฉันนั่นเองให้อยู่ใกล้เธออันนี้ไงที่รัก เธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเรานั้นมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักนะโอเราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริง เธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรักรักรัก ชูอัพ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 ชูอีดูอีดูอีดูชูอัพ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 ชูอีดูอีดูอีดูอีฟังเอาเพลงรักดังก้องถึงห้องหัวใจ ให้ครึ้มรักไม่มีใครมาเทียบเปรียบเสียงสนอเกิดเพราะเราเฝ้าหลงรักไม่มีใครมาหัก ในความรักเราได้ถ้าหากขวัญใจ ให้ฉันเรียง